สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ IMCTNEWS Podcast วิเคราะห์เจาะข่าวประเด็นลึกกับผมทนง ขันทองประจำวันพฤหัสบดีที่ 20 พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช 2568 สำนักข่าวบลูมเบิร์กวิเคราะห์ ข่าวน่าสนใจนะครับเกี่ยวกับการมาถึงของศตวรรษแห่งเอเชียและความเสี่ยงที่นโยบาย ที่แข็งกร้าวของโดนัลด์ทรัมป์ไม่ว่าจะเป็นมาตรการภาษีและแรงกดดันทางด้านการเมือง จะแช่แข็งนะครับบทบาทของสหรัฐไว้เบื้องหลัง ความพยายามของโดนัลด์ทรัมป์ในการฟื้นความยิ่งใหญ่ทางเศรษฐกิจของอเมริกา แบบยุคที่ศตวรรษที่ 20 ถูกเรียกว่าศตวรรษของสหรัฐ กำลังเผชิญกับความเสี่ยงสำคัญ นั่นคือการทำให้สหรัฐถูกโดดเดี่ยวออกจากเอเชียซึ่ง กำลัง อ้างสิทธิความเป็นเจ้าของศตวรรษที่ 21 แทนในฐานะภูมิภาคที่ขับเคลื่อนการเติบโตเศรษฐกิจของโลก สายสัมพันธ์ทางการค้าที่สั่งสม มาเป็นเวลายาวนานระหว่างสหรัฐกับเอเชียกำลังชนเข้ากับกำแพงภาษีของสหรัฐ ที่สูงที่สุดนับตั้งแต่ทศวรรษที่ 1940 ขณะที่ความเชื่อมโยงระหว่างประชาชนก็เริ่มสึกกร่อน นักศึกษาจากแดนมังกรจำนวนมากเบื่อหน่ายต่ออุปสรรค ด้านวีซ่า ส่วนชาวสิงคโปร์ซึ่งเป็นกลุ่มนักท่องเที่ยวใช้จ่ายสูงเริ่มหันไปท่องเที่ยว ในภูมิภาคเอเชีย มากกว่าสหรัฐ แม้ว่าโดนัลด์ทรัมป์จะสามารถอ้างความสำเร็จบางด้านเช่นข้อตกลงให้ญี่ปุ่นและเกาหลีใต้ ให้คำมั่นลงทุนรวมกัน 900,000 ล้านดอลลาร์ในสหรัฐแต่เหตุการณ์อย่างการบุกตรวจค้นแรงงานต่างชาติ ที่นำไปสู่การควบคุมตัวแรงงานเกาหลีใต้กว่า 300 คนในเดือนกันยายน ก็สั่นคลอนความไว้วางใจอย่างหนัก จาก ระเบียงอาคาร Secretariat Building ในกรุงนิวเดลีไปจนถึงทำเนียบจงหนานไห่ในกรุงปักกิ่ง ผู้นำ ทั่วทั้งภูมิภาคที่ยังคงเป็นเครื่องยนต์หลัก ของการเติบโตโลกกำลังปรับโครงสร้างเศรษฐกิจของตนใหม่เพื่อเดินหน้าต่อโดยไม่ต้องพึ่งพานโยบาย America First ของทรัมป์ มากจนเกินไป อินเดียและจีนกำลังพยายามแช่แข็งข้อพิพาทชายแดนที่ยืดเยื้อมานาน หลายทศวรรษไว้ชั่วคราว เพื่อเปิดทางสู่ความร่วมมือที่ลึกซึ้งขึ้นขณะที่สองเศรษฐกิจยักษ์ใหญ่ในเอเชียเหนือให้คำมั่นจะกระชับความสัมพันธ์ทางการค้า แม้การแข่งขันเชิงยุทธศาสตร์และความขัดแย้งล่าสุดระหว่างจีนกับญี่ปุ่นจะทำให้เส้นทาง ไม่ราบรื่นนัก สำหรับเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ หรือภูมิภาคบ้านเราประเทศต่างๆพยายามรักษาท่าที เป็นกลางแม้ว่าเศรษฐกิจของหลายประเทศจะผูกพันกับจีน มากขึ้นเรื่อยๆ10 เดือนหลังเริ่มวาระที่2ยังเร็วเกินไปที่จะตัดสินอย่างสิ้นเชิงว่าความพยายามของทรัมป์ในการจัดระเบียบเศรษฐกิจโลก ให้เป็นคุณแก่สหรัฐโดยหวังดึงโรงงานที่ปิดไปแล้วและ การจ้างงานกลับสู่ประเทศ จะ สำเร็จหรือไม่ นะครับทุกคนจับตาดูอยู่ คำมั่นจากการลงทุนจากบริษัท ยักษ์ใหญ่เช่น Taiwan Semiconductor Manufacturing Company หรือ TSMC ในโรงงานผลิตชิปแห่งใหม่และ HD Hyundai Heavy Industries ในอู่ต่อเรือที่ถูกละเลยมานาน อาจช่วยพลิกฟื้นอุตสาหกรรมยุทธศาสตร์บนแผ่นดินสหรัฐ ได้ ในระยะยาวที่สำคัญผลกระทบเชิงช็อกจากกำแพงภาษีต่อเงินเฟ้อ และการเติบโตและตลาดการเงินในสหรัฐที่นักเศรษฐศาสตร์เคยเตือนไว้ว่ายังไม่ปรากฏชัดเจน แต่ความเสี่ยงที่เห็นได้ชัดคือสหรัฐกำลัง กีดกันตัวเองออกจากภูมิภาคที่มีแนวโน้ม จะมีสัดส่วนเกือบ 60% ของเศรษฐกิจโลกภายในปี 2050 ขณะที่สัดส่วนของสหรัฐเองอาจเหลือเพียง 11% ตามการประเมินของ Bloomberg Economics สำหรับจีนมาตรการขึ้นภาษีของทรัมป์และการตอบโต้จากปักกิ่งเสี่ยงที่จะทำให้มูลค่าการค้าระหว่างสองประเทศ หดลงกว่าครึ่งแม้ว่าสองฝ่ายเพิ่งตกลงชะลอมาตรการจำกัดการส่งออกบางรายการ เมื่อปลายเดือนตุลาคม แม้จะชะลอตัวจากวิกฤตภาคอสังหาริมทรัพย์แต่จีนยังคงเป็นโรงงานของโลก ผู้นำจีนเพิ่งวางแผนเชิงยุทธศาสตร์ชุดใหญ่เพื่อไล่กวดเทคโนโลยีสำคัญอย่างเซมิคอนดักเตอร์ และปัญญาประดิษฐ์ AI พร้อมสนับสนุนอุตสาหกรรมอนาคตเช่น Quantum Computing และ Nuclear Fusion ทาง Bloomberg Economics ประเมินว่าภาคเทคโนโลยีชั้นสูงของจีนมีสัดส่วนมากกว่า 15% ของ GDP แล้ว เพิ่มจากไม่ถึง 11% ในปี 2017 และในสนาม AI จีนกำลังไล่จี้สหรัฐอย่างรวดเร็วด้วยโมเดลต้นทุนต่ำอย่าง DeepSeek ที่รุ่น R1 สร้างความประหลาดใจให้กับ Silicon Valley ในปีนี้ ในการพบหารือ กับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงที่เมืองปูซานประเทศเกาหลีใต้เมื่อวันที่ 30 ตุลาคมที่ผ่านมา โดนัลด์ทรัมป์สามารถบรรลุข้อตกลงกลับมาส่งออกถั่วเหลืองและแร่ หายากจากจีนอีกครั้ง ขณะที่สหรัฐตกลงชะลอกฎใหม่ที่จะขยายข้อจำกัดต่อบริษัทจีนในบัญชีดำ รัฐบาลวอชิงตันยังประกาศลดภาษีนำเข้ายา ฟิเทนิลจาก 20% เหลือครึ่งหนึ่งทำให้อัตราภาษีเฉลี่ยต่อสินค้าจีนลดลงมาอยู่ราว 30% ตาม การคำนวณของ Bloomberg Economics อย่างไรก็ตาม ระดับดังกล่าวยังคงสูงเกินไปสำหรับโรงงานจีนที่ดำเนินธุรกิจบน มาจิ้นกำไรที่บางมากจะทำให้กำไรจากการส่งออกไปยังสหรัฐ ได้ และในด้านเซมิคอนดักเตอร์ ความคืบหน้ายังคงวัดกันในระดับนาโนเมตร ข่าวลือเรื่องการยอมให้ Nvidia Corporation ส่งออกชิปซีรีส์ Blackwell ระดับ High-end ไปยังจีน ยังไม่เป็นความจริง สำหรับอินเดียหุ้นส่วนในกลุ่มควอด แนวทางของทรัมป์ถูกมองว่าลงโทษอย่างหนักโดยเฉพาะยิ่งอัตราภาษี 50% และวาทกรรมแข็งกร้าวที่โจมตีการนำเข้า น้ำมันของอินเดียจากรัสเซียซึ่งทรัมป์มองว่าเป็นการช่วยสนับสนุนสงครามยูเครน แม้ในเวทีสาธารณะนายกรัฐมนตรีนเรนดราโมดี ยังเรียกทรัมป์ว่าเพื่อนในความพยายาม ขอลดกำแพงภาษี แต่บรรยากาศทางการเมืองในอินเดียกลับเอ็นเอียง ต้านสหรัฐมากขึ้น คู่แข่งหลักอย่างราหุลคานดีระบุว่าทรัมป์เป็นอันธพาล และใช้มาตรการภาษีเป็นการกรรโชก ทาง เศรษฐกิจ แนวทางดังกล่าวของโดนัลด์ทรัมป์มีส่วนเร่ง ให้กระบวนการปรับความสัมพันธ์ระหว่างนิวเดลีและปักกิ่งเดินหน้าเร็วขึ้นสองฝ่ายกำลังพยายามเก็บข้อพิพาทชายแดนรุนแรงในปี 2020 ไว้ข้างหลังและหันมา ร่วมมือทางเศรษฐกิจที่ลึกซึ้งขึ้น นะครับ เจ้าหน้าที่อินเดียตระหนักมากขึ้นว่าการยกระดับภาคการผลิตต้องอาศัยเงินทุนจากจีนขณะที่จีนซึ่งกำลังเผชิญกับปัญหาสังคมสูงวัย และกำลังการผลิตส่วนเกินมองเห็นโอกาส ในการฟื้นสัมพันธ์กับอินเดียเพื่อเข้าถึงตลาดที่เติบโต ที่เร็วที่สุดแห่งหนึ่งของโลก Bloomberg Economics คาดการณ์ว่าภายในสิ้นทศวรรษนี้อินเดียจะกลายเป็น เครื่องจักรที่สำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจโลกและบทบาทนี้ จะเพิ่มสูงขึ้นในอีกทศวรรษถัดไป ในอีกด้านหนึ่งเมื่อทรัมป์ ยกกำแพง การค้าภายในเอเชียกลับมีเสรีขึ้นเพียงหนึ่งวันหลังจากทรัมป์เสร็จสิ้นการเยือนมาเลเซียนายกรัฐมนตรีหลีเฉียง ของจีนและอันวาอิบราฮิมผู้นำของมาเลเซียได้ร่วมเป็นสักขีพยานในพิธีลงนามขยายเขตการค้าเสรีหรือ China ASEAN Free Trade Area ที่กรุงกัวลาลัมเปอร์ หลีเฉียงใช้เวทีปราศัยเพื่อวาดภาพจีนในฐานะผู้สนับสนุนการค้าเสรีและเรียกร้องให้อาเซียนทั้ง 11 ประเทศ แสดงความเป็น เอกภาพหลีเฉียงเตือนว่าการแทรกแซงจากภายนอกภูมิภาคกำลังเพิ่มสูงขึ้นหลายประเทศกำลังถูกบังคับให้เผชิญกับกำแพงภาษี ที่ไม่เป็นธรรมและย้ำว่าการแตกแยกและการเผชิญหน้าจะไม่ก่อประโยชน์ใดๆนอกจากเปิดทางให้มหาอำนาจภายนอกแบ่งแยกและ ครอบงำ การขยายตัวของกลุ่มบริกซึ่งปัจจุบันมีอินโดนีเซียเป็นสมาชิกอย่างเต็มตัว จึงกลายเป็นอีกช่องทางสำคัญที่จีนใช้สานสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจในภูมิภาคท่ามกลางความกังวล ของหลายเมืองหลวงในเอเชียต่อความสัมพันธ์ที่สั่นคลอนกับวอชิงตันดีซี ไม่เพียงแต่การค้าเท่านั้นที่หดตัวการเคลื่อนย้ายคนก็กำลังเปลี่ยนไป ตัวเลขของ International Trade Administration ระบุว่าจำนวนผู้เดินทางเข้ามาศึกษาในสหรัฐในเดือนสิงหาคมลดลง 19% จากปีก่อนหน้านั้น เหลือเพียงราว 313,000 คนซึ่งเป็น เดือนสิงหาคมที่มีจำนวนนักศึกษาเข้าประเทศน้อยที่สุดนับตั้งแต่ปี 2021 ช่วงโควิดระบาดรุนแรง นักศึกษาอินเดียลดลงถึง 45% ส่วนจากจีนลดลง 12% ในขณะเดียวกันการที่ทรัมป์ประกาศเก็บค่าธรรมเนียมคำร้องขอวีซ่าทำงานทักษะสูง H-1B ฉบับใหม่ โดย เรียก เก็บเงินนะครับ 100,000 ดอลลาร์จะส่งผลกระทบอย่างหนักต่อชาวอินเดียซึ่งคิดเป็น2 ใน 3 ของผู้ถือวีซ่าประเภทนี้ บริษัท outsource ชั้นนำของอินเดียเช่น Tata Consultancy Services และ Infosys เคยใช้วีซ่า H-1B อย่าง กว้างขวางในการส่งวิศวกรนับหมื่นคนไปทำงานกับลูกค้าสหรัฐตั้งแต่ Citigroup ไปจนถึง Walmart สหรัฐ เริ่มมีเสน่ห์น้อยลงนะครับในสายตานักท่องเที่ยว ที่ มีความ มั่งคั่งในเอเชียอย่างสิงคโปร์นะครับ ในผลสำรวจของ CNBC Travel ระบุว่าเกือบ 80% ของนักเดินทางในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มองว่าสหรัฐ น่าเที่ยวลดลงเพราะกังวลเรื่องการเลือกปฏิบัตินโยบายของทรัมป์และปัญหา ความรุนแรงของการใช้อาวุธปืน อย่างไรก็ดีเครือข่ายซับซ้อน ของการค้าการลงทุนและความสัมพันธ์ระหว่างประชาชนความสัมพันธ์บางมิติก็ยังเดินต่อ หรือแม้แต่ แข็งแรงขึ้น ในระดับธุรกิจกับธุรกิจบริษัทอย่าง Apple Inc. ได้รับข้อยกเว้นจากมาตรการภาษีของทรัมป์บางส่วนขณะที่บริษัทจีนจำนวนมากใช้ความได้เปรียบ ด้านส่วนแบ่งตลาดรักษายอดขายราว 1,000 ล้านดอลลาร์ต่อวัน ให้กับผู้นำเข้าในสหรัฐ คำมั่นลงทุนจากชาติ และบริษัทในเอเชียรวมกันแตะระดับหลายแสนล้านดอลลาร์แม้ส่วนหนึ่งอาจเป็นควัน และกระจก แต่ ก็ยังมีโอกาสที่เงินและกำลังการผลิตจากเอเชียส่วนหนึ่งจะมุ่งไปยัง สหรัฐ สำหรับวันนี้ รายการ IMCTNEWS Podcast เวลาหมดลงพอดีติดตามรายการนี้ได้ทุกวันรวมทั้งอัปเดตข้อมูลข่าวสารล่าสุด จาก IMCTNEWS สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ